สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคน วันนี้ก็พ้อกับยายดวนคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ ยายดวนสิมาเว้าเรื่องวิญญาณให้ฟังพี่น้อง วิญญาณแย่งกันอยู่พี่น้อง วิญญาณแย่งที่อยู่ อีพ่อเลาเว้าให้ฟังว่า สมัยแต่กี้คนในหมู่บ้านเลานั่น เรือนหลังนั้นชื่อว่ายายกองศรีล่ะ เลาสิมักไปดูหมอ มักมักไปดูดวง อีพ่อเลาว่าไปบัดนี้ไปดูดวง บัดนี้หมอดูเลยทัก ทักว่า เจ้าสิเสียฮากแก้วเด้อ บัดนี้เพิ่นเลยถามว่า ฮากแก้วคือหยังเพิ่นถามหมอดู ฮากแก้วนี่ก็คือว่า ผัวเจ้า แม่เจ้า พ่อเจ้าจั่งซี้แหมแต่ว่าพ่อกับแม่เลาตายแล้วล่ะแต่หมอดูเพิ่นเปรียบเทียบฟังซื่อซื่อ เลาบ่เชื่อเดะ หมอดูก็เลยว่าเออ คันบ่เชื่อก็บ่เป็นหยังเด้อแต่ว่า เลาเลยว่าอยากให้แต่งแก้อยากให้เสียเคราะห์เลาว่าจั่งซี้ เสียเคราะห์เบิดเรือนนั่นล่ะต่อชะตาเบิดทุกคนเลาว่าน่ะแต่ว่าเลาบ่เฮ็ด ยายกองศรีบ่เฮ็ด ทีนี้มาได้เจ็ดมื้อพี่น้องเจ็ดมื้อ ผัวเลาแค้นข้าวตาย แค้นข้าวบัดนี้ สมัยแต่กี้มันบ่ได้อยู่ใกล้โรงบาลเนาะแล้วมันบ่ทันสมัยคือซุมื้อนี้แม่นบ่ล่ะ มาบัดนี้ก็ทุบหลังกันพี่น้องทุบเบาเบาเนาะแล้วก็เอาเอาน้ำให้กันกิน แฮ่งแค้นแฮ่งสมัครคักบัดนี้ แค้นบ่ลงเลยบัดนี้ ทั้งสำลักน้ำออกมาบัดนี้ทั้งแค้นข้าว ตายปัจจุบันทันด่วนเพิ่นว่าคือตายโหง บัดนี้ บ่เผาเดะพี่น้อง เอาไปฝังเพราะว่า เผาบ่ได้เพราะว่าน้องชายเลาก็ตายโหง น้องชายอีกผู้หนึ่งก็ตายโหงเขาเจ้าเผาบัดนี้เขาเจ้าว่ามันไตเชื้อไตแซง เพิ่นเลยบ่เผาบัดนี้ เอาไปฝัง บัดนี้ ต่อมาบัดนี้ อีกเดือนหนึ่ง เพิ่นก็ไปดูหมออีกดูหมอนำผู้เก่าหั้นล่ะ บัดนี้หมอดูเลยว่าจั่งซี้ โอ้ บัดทีนี้กิ่งเจ้าสิหักเดะบัดนี้ กิ่งต้นไม้เจ้าสิหักเดะบัดนี้เพิ่นเลยว่าหมายถึงว่าจั่งใดกิ่งต้นไม้นี่หมายถึงว่าลูกเจ้า ฮากแก้วนี่คือพ่อคือแม่ นี่กิ่งออกมาแขนงออกมานี่คือลูก ทีนี้ยายกองศรีบ่เชื่อ เพิ่นก็บ่เชื่อ บัดนี้หมอดูก็บอกให้แต่งแก้แต่งหยังจั่งซี้เพิ่นก็บ่เฮ็ด ต่อมาบ่โดนพี่น้อง อีกสองอาทิตย์ ลูกนอนไหลตายบัดนี้ ทีนี้ก็เอาลูกไปฝังไปฝังเรือนผัวไว้ บัดนี้เลาก็ไปดูหมออีก ดูหมอนำหมอหมอดูผู้เก่าหั้นล่ะ ไปดูหมอบัดนี้หมอดูก็ทักอีกว่า บัดนี้เจ้าสิเสียกิ่งไม้ กิ่งที่สองเด้อ กิ่งที่สองเจ้าสิหัก เพิ่นก็เลยว่า ลูกอั่นข้อยสิตายอีกติเพิ่นว่า โอ๊ยก็จักล่ะก็บอกบอกชัดๆบ่ได้เลาเลยว่าจั่งซี้ล่ะรอไปเบิ่ง เลาก็บ่ได้บอกให้แต่งแก้แต่งหยังเพราะว่าบอกไปแล้วยายกองศรีก็สิบ่เฮ็ดนำ เลาก็เลยบ่บอก ต่อมาได้เดือนหนึ่งพอดี ลูกเลามาป่วยบัดนี้ ลูกสาวเลา ป่วย บัดนี้ ก็พาลูกสาวไปหาเลาเดะ เลาก็เลยว่าชะตาขาด เพิ่นก็เลยว่าต่อได้บ่ยายกองศรีนั่น บัดนี้ หมอดูก็เลยว่าบ่ต่อบ่ได้ต่อจั่งใดก็ต่อบ่ได้บ่เซาดอก บัดนี้เพิ่นก็ยังดันเดะอยากต่ออยากอยากต่อชีวิตเดะบัดนี้อยากต่อชะตาให้ลูก บัดนี้หมอดูก็เลยต่อให้ แต่ว่าต่อให้ก็บ่เซาดอกเพราะว่ามันชะตาขาดเลาว่า ทีนี้เลาก็ทำพิธีต่อชะตาให้ อั่นเอานอนลงเนาะบัดนี้เลาก็เอาผ้าขาวห่มซักอนิจจาน่ะแหมเฮ็ดคือเฮ็ดให้คนตายนี่แหม อีพ่อเลาเว้าให้ฟัง มื้อนั้นเฮ็ดแล้วล่ะ ต่อมาได้ประมาณสิบมื้อนี่ล่ะ ลูกเลาก็ตายมันป่วยเนาะ บัดนี้ เลาก็ไปเผาทีนี้ยังลูกชายกับผัว เลาก็รอรอจนฮอดสามปี ฮอดสามปีบัดนี้เอาขึ้นมา เอาขึ้นมาเผา เอากระดูกไปไว้ธาตุเดียวกันบัดนี้ แต่ว่ากระดูกลูกสาวนี่แยกต่างหาก แต่ว่ากระดูก พ่อกับลูกก็ไว้นำกันบัดนี้ ไปเข้าฝันหลานสาวอยู่กรุงเทพพู้น ไปเข้าฝันทีแรกฝันว่าจั่งซี้ล่ะ อีนางน้อยเพิ่นว่าจั่งซี้เว้านำหลาน ไปบอกอีแม่เด้อ ลุงบ่ยอมเดะ เพิ่นเป็นลุงเนาะเราเป็นหลานเนาะ ลุงบ่ยอมเดะเอาลุงมาไว้ตารางนี่เพิ่นว่า บัดอีพ่อเพิ่นอยู่เทิงเทิง บ่เอาบ่เอาลุงบ่เอาลุงบ่อยู่ตาราง ลุงสิอยู่เทิงเทิงว่าซั้น ลุงสิอยู่ชั้นสอง มันก็โทรมาหาแม่ใหญ่ว่ามันฝัน ว่ามันฝันแปลกแปลก มันฝันว่าอั่น ลุงมันเนาะมันเป็นเพิ่นมีศักดิ์เป็นลุงเนาะผู้ตายเนาะ ลุงนั่น ว่าบ่ยอมบ่ยอมอยู่ข้างล่าง สิอยู่เทิงบนสิอยู่เทิงเรือนว่าซั้น มันเป็นธาตุเนาะเขาเจ้าเป็นสองชั้นเนาะบัดนี้ กระดูกลูกชายเพิ่นเอาใส่ชั้นใต้ บัดนี้กระดูกพ่อเพิ่นเอาใส่ชั้นเทิง มันก็เลยว่าเถียงกันมันว่า ในความฝันนั่น เถียงกันพ่อก็บ่ยอมลงมาลูกก็จะขึ้นไปบัดนี้มันว่า บัดนี้คืนที่สองก็ฝันอีก จนสิฆ่ากันแหม พ่อก็บ่ลงมาอยู่ตารางลูกก็บ่อยู่ตารางอยากไปอยู่เทิงเทิง ลูกก็ว่าพ่อเหยียบหัวเหยียบซุมื้อลูกว่าน่ะ บัดนี้พ่อก็บ่ลงมาพ่อว่าคันลงมาลูกสิเหยียบหัว เอาไปก็มาก็เถียงกันบ่มีความสุขบัดนี้มาไปเข้าฝันหลานบัดนี้ เข้าฝันซุมื้อ ซุมื้อ เถียงกันซุมื้ออั่นพ่อกับลูกนั่นในความฝันมันว่า ทีนี้มันก็เลยโทรมาบอกว่าเอาจั่งซี้ ให้เจ้าไปซื้อถาดมาใหม่ ให้อยู่ผู้ละถาด ให้อยู่ผู้ละหลังเลยเฮือนว่าซั่น อย่าไว้นำกันว่าซั่น ทีนี้ตื่นเช้ามา ยายกองสี เลยไปซื้อถาด ไปซื้อถาดมา ก็เลยเอาดูกพ่อมาไว้ถาดใหม่ เอาดูกลูกชายไว้ถาดเก่า ทีนี้กลางคืนมา ไปเข้าความฝันหลานอยู่กรุงเทพอีก ไปโวยวายว่า บ่อยู่เฮือนหลังเก่า ลุงบ่ยอมเด้ ลุงบ่อยู่ ลุงสิมาอยู่หลังใหม่ เอ้า ผู้หลานเลยว่า หลังเก่าก็อยู่โลดเป็นหยัง มันก็อยู่ได้อยู่ บ่ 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 บ่เอา ลุงสิเอาหลังใหม่ ลุงบ่ยอมเด้ โวยวายบัดนี้ ยามมื้อเช้ามาหลานโทรมาหาแม่ใหญ่อีกว่า หนูฝัน ฝันว่าลุงนี่บ่อยู่ในถาดเก่า เลาสิมาอยู่ถาดใหม่ว่าซั่น เลาโวยวายว่าซั่น บัดนี้โอ้ย ไปเอาดูกออกจากถาดใหม่ เปลี่ยน เปลี่ยนถาดกันนี่แหม เอาดูกลูกชายไปไว้ถาดใหม่ เอาดูกพ่อไว้ถาดเก่าคือเก่า ทีนี้กลางคืนมา พอแต่เปลี่ยน พอแต่เปลี่ยนดูกเข้าถาดล่ะ ไปเข้าความฝัน นั่งขาขึ้นห้างยิ้มอยู่เปื่อยเปื่อยอยู่ ว่าพอใจคักได้อยู่เฮือนหลังใหม่ เว้านำหลานนั่น ทีนี้หลานโทรมาบอกแม่ใหญ่ว่า โอ้ย ลาวบ่โวยวายเด้ ลาวไปหาหนูว่าซั่น บัดนี้ยิ้มเปื่อยๆอยู่ว่าได้อยู่เฮือนหลังใหม่ นี่ล่ะ จั่งว่ายายดวนมาเว้าสู่ฟังว่า มันเป็นวิญญาณแย่งที่อยู่กัน พ่อกับลูกนั่น ลูกนั่นบ่ยอม ยายดวนก็เลยมาเล่าสู่ฟัง อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงเด้ อีพ่อลาวเล่าให้ฟังว่าเรื่องจริง ต่อจากนั้นมา ก็บ่ฝันเห็นจักเทื่อ มันว่าอีนางน้อยนั่น ผู้หลานนั่นบ่ฝันจักเทื่อว่าแย่ง แย่งที่อยู่กัน แย่งเฮือนกันน่ะแหม นั่นล่ะ ยายดวนเลยมาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังว่า มันเป็นวิญญาณแย่งที่อยู่กัน แย่งเฮือนกันนั่น คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมคลิปยายดวนด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ